สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ OverSeer นะครับผม วันนี้รูปแบบคอนเทนต์ Deck Profile นะครับผมเหมือนเดิม มีคน request ขอมา อาทิตย์นี้ก็อันนี้ deck ที่สามนะครับผม เป็น deck Darkness เลยครับผม อันนี้ตามสลีมครับ Open the Flag นะครับผมชวชวเจ๊ครับผมเป็น Abigail นะครับ Buddy Call นะครับ แล้วก็ธง Darkness ใบนี้นะครับผมคำพูดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ ผมขอไม่อ่านแล้วกัน ยาวเหลือเกิน แล้วก็ Abigail เทคใบนี้ง่ายๆ sample มากจ่ายหนึ่ง gauge call ลงมา แล้วเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะครับ ก็อีกฝ่ายโม่การ์ดสองใบ แล้วก็จั่วหนึ่งแค่นั้นนะครับผม สั้นๆ ง่ายๆเลย ตามไกโตะนะครับ ตาม background slide ที่ผมใช้อยู่ ชึบ มา Abigail Abigail อะไรใบแรก เอส พี นะครับผม ใบมันจะไม่ค่อยชัดหน่อยหรือเปล่านะฮะ ลองผมโฟกัสให้อ่านดูนะครับ ก็คือจ่ายสอง gauge นะครับผม ค่า call call สองครั้งนะครับ แล้วก็การ์ดทุกใบ บนสนามไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถ การคู่แข่งและไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ แล้วก็จากนั้น soul ทุกใบ บนสนามไม่สามารถถูก drop ด้วยความสามารถไม่ถูกถอดนะครับผม เทคอันนี้เป็นใช้กับเหมาะกับ deck เขา Requiem นะครับ มันทำออกมาเพื่อ deck เขา Requiem แล้วก็มี text overturn นะผมจ่ายหนึ่ง gauge บน turn นะแต่วันนี้ผมไม่ได้มาจัด Requiem วันนี้ผมมาจัดโม่นะครับผม เนื่องจากว่ามีคนขอเป็นโม่มาแล้วกัน อะไรอย่างนี้นะฮะ โม่คืออะไร โม่คือการทำลายกองฝ่ายตรงข้ามนะครับผม คอนเซ็ปต์ โอเค การ์ดใบนี้เกรดสองนะครับ เป็นใบ ทำมือก็คือบอกว่า text turn ละครั้งนะครับผม ก็ทำลายมังกรดำแล้วก็ได้ชาร์จได้จั่ว โอเคครับ ง่ายๆ เทคไม่มีอะไรมากซับซ้อน อ่า เราจะเข้าโหมดเป็นโม่ ใบนี้บอกว่าเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลาย เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อโม่อีกฝ่ายห้าใบนะครับ ลงช่อง drop เราสามารถใช้ความสามารถได้ turn ละครั้ง ชึบชึบ แล้วก็ใบนี้นะครับ ใส่สี่ใบ เขาบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ลงมาชาร์จหนึ่ง gauge ถ้ามีเซตมังกรดำก็ชาร์จได้หนึ่ง gauge นะครับผม แล้วก็ อาร์ บี เอล Buddy นะครับที่อธิบายไปก็คือจ่ายหนึ่ง gauge นะฮะ แล้วก็ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายครับ อีกฝ่ายโมการ์ดสองใบแล้วจั่วหนึ่ง ใบนี้ครับผม เป็นแอคนะฮะ ชื่อเทคก็คือจ่ายหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วย call การ์ดมังกรดำไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เราไม่ใช่ monster ไม้ตายนะฮะ call หนึ่งตัว ก็เอามา call ใบอื่นนะครับผม ชึบ เทคมันดูสั้นดีเนาะ deck นี้ ง่ายเหลือเกิน โอเคครับผม ใบนี้เป็นใบ ลงมาบอกว่าทำลายมังกรดำนะฮะ แล้วก็นำการ์ด monster ไม้ตายมังกรดำจากช่อง drop เอ้ยจากกองการ์ดเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือเรา และสับกองการ์ดแค่นี้นะครับผม ง่ายๆ แล้วก็ใบเวทใบนี้ครับ ก็คือจ่ายพลังชีวิตหนึ่งเลือด โม่การ์ดคนละสองใบนะครับ ทั้งเราและอีกฝ่าย แล้วก็จั่วหนึ่งใบนะ turn ละครั้ง ใบเติม gauge นะครับผม ชาร์จสอง gauge แล้วก็ จากใบบนสุดกองการ์ดเข้าสู่ gauge แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายมีหลุมสิบใบชั้นหนึ่งเหมือนใบชาร์จสาม gauge นะครับผม กรงนก กรงนกบอกว่า เซต การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับ ความสามารถของการ์ดนี้ แล้วก็เมื่อ monster มังกรดำเข้าสู่สนามนะฮะ อีกฝ่ายโม่การ์ดหนึ่งใบ turn ละครั้ง แล้วเมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำลงช่อง drop นำ monster มังกรดำไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop ขึ้นมือนะฮะ ใบได้ขุด แล้วก็ Sun in the Darkness นะครับผม ก็คือบอกว่าร่ายถ้ามีมังกรสุริยันหรือมังกรดำจั่วการ์ดหนึ่งใบ หากช่อง drop คู่แข่งมีแปดใบ หรือมากกว่านำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge นะฮะ turn ละครั้ง ใบนี้ผม Darkness Rune จะหนึ่งเลือดเลือกทำเทคต่อไปนี้หนึ่งอย่างก็คือเลือกว่าจะชาร์จสองหรือจะถอด soul คู่แข่งหนึ่งใบ หรือว่าจะทำลาย monster ที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่า โอเค บ้านโอบิโทรี่นะครับผมก็คือจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ความสามารถนี้ไม่ถูกยกเลิก เมื่อการ์ดนี้เซตถ้าเรามีมังกรดำในช่อง drop เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำลงช่อง drop อีกฝ่ายต้องทิ้งมือให้เราหนึ่งใบ ครับผมอันนี้นาฬิกานะครับ Dead Gate Timer นะครับผม เอาห้าใบนะครับ เข้า soul การ์ดใบนี้เป็นการเซตนะครับ เมื่อเริ่มช่วง Attack Phase ของแต่ละฝ่ายนะครับ นำหนึ่งใบจาก soul นะฮะไปชาร์จช่อง gauge เมื่อจบ turn ถ้าการ์ดใบนี้ไม่มี soul นำการ์ดนี้ลงช่อง drop และนำการ์ดในช่อง gauge ของผู้เล่นทุกคนลงช่อง drop นะครับผม เคียว บอกว่าไม่สามารถไล่ได้อะไรไม่สามารถไล่การ์ดนี้ได้ใน Final Phase แล้วก็ทำลาย monster หนึ่งใบ เพื่อนำการ์ดสองใบเข้าสู่ช่อง gauge แล้วก็ heal หนึ่ง แล้วก็ Black Ritual นะครับผม ก็คือทำลายมังกรดำหนึ่งใบ แล้วก็ชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ด เอ่อ ชาร์จ gauge heal หนึ่งแล้วก็จั่วการ์ดสองใบ ใบยกเลิกนะครับผมเหมือนโล่ มันก็คือโล่แหละ มันบอกว่าไล่ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี โม่การ์ดอีกฝ่ายสองใบ อ่าหากมี monster นำลงช่อง drop ยกเลิกตีและชาร์จหนึ่ง gauge นะครับผม แต่ถ้าไม่มีก็งานเข้านะฮะ เดดเดนะครับผมจ่ายสาม gauge ทำลายมังกรดำสองใบ อ่า เมื่อการนี้เข้าสู่ช่วง Final Phase นะครับ นำการ์ดไม่เกินสิบใบจากกองการ์ดลงช่อง drop ก็คือโม่เขาสิบใบ แล้วก็เมื่อการนี้โจมตี ถ้า drop อีกฝ่ายมียี่สิบใบหรือมากกว่า ยิงสอง life เราได้ heal สองนะครับ แล้วก็ใบนี้ บอกว่าสาม gauge ทำลายมังกรดำหนึ่งใบ แล้วก็เมื่อการนี้เข้าสู่ช่วง Final Phase ทำลายการ์ด monster ทุกใบ บนสนาม ยกเว้นการ์ดใบนี้ แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายมีการ์ดหกใบ อยู่ในช่อง drop หลุมหกนะฮะ บวกสามคีถ้ามีสิบสอง การโจมตีที่ไม่ใช่ Link Attack นะฮะ ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับผม Vanishing Death Hole นะฮะ แล้วก็ใบใหม่นะครับผมของ เอ็กซ์ สอง นะฮะ ก็คือ ทำลายมังกรดำบนสนามของเราหนึ่งใบหรือมากกว่าและจ่ายสาม gauge นะครับผม เมื่อการนี้เข้าสู่ช่วง Final Phase นะครับ เราสามารถนำไม้ตายมังกรดำหนึ่งใบ กลับเข้าสู่ใต้กองได้นะครับ ถ้าเราเอากลับนะครับ อีกฝ่ายโม่เก้าใบนะ แล้วก็ นำ gauge คู่แข่งไม่ คู่แข่งไม่เกินสามใบลงช่อง drop แล้วก็ยิงสาม life เราได้ heal สามนะฮะ ก็ defense หมื่นนะครับผมก็ของ เอ็กซ์ สอง โอเค คิดว่า เอ็กซ์ สอง ก็น่าจะครบเครื่องระดับหนึ่งแล้ว ก็เดี๋ยวไว้ชุดหน้าเป็นยังไง เดี๋ยวลองติดตามนะผมสำหรับวันนี้ Deck Profile Abigail แล้วก็ Darkness Dragon World ต้องเป็นอันนี้สินะ ฮ่า ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ไว้ได้ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม